สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งครับวันนี้ผมก็มาในชุดนี่แหละครับผู้หญิงสายไฮไลท์ทั้ง4คนเลยเสื้ออาจจะไม่เหมือนกันผิดเพี้ยนไปหน่อยนะครับแต่ว่าหัวกางเกงนี่เหมือนกันแน่นอนนะครับส่วนท่าทางที่ผมจะไปก็มีประมาณนี้เลยอาจจะออกแนวไฮไลท์หน่อยนะครับอาจจะคล้ายๆกับคลิปที่ผมไป4คนในคลิปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ชื่อผมก็เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็อยู่ rank Grand อยู่นะครับเดี๋ยวจะมีใครบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับคนแรกครับคุณคาเก้น
คาเคนครับ มาจากช่องคาเคนนะครับผม ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมคนต่อไปนะครับคุณลาเดส
ครับผมก็ลาดีนะครับ มาจากเพจดีนะครับ ก็ธรรมดาธรรมชาติอ่ะไม่ค่อยได้ stream หรอกช่วงนี้เพราะว่าแบบติดธุระเยอะแยะครับก็ฝากติดตามช่องดีด้วยนะครับ
ครับผมก็มีประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับช่องคาเคนกับช่องลาเดสผมก็จะไปแบบสายไฮไลท์ของผู้หญิงอาจจะของไม่ครบกันเท่าไหร่แต่ก็จะไปนะครับ <laughs> โอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับไปเลยทุกคน ดูเชิงกันนะครับตอนนี้เราก็ยืนดูเชิงกัน ผ่านคอไปแล้วหนึ่งคน <laughs> ท้ายหนึ่งหนึ่งสองสาม
ลั่นนิดหน่อย
นี่เป็นไง
นี่เดี๋ยวบอล
พอได้อยู่เฮ้ยเขาชักแม็กโชว์อ่ะคนนี้เดี๋ยวเจอสายไฮไลท์นี่เตะไปเลยท้ายสองหนึ่งสองสาม
น้องถัง เฮ้
ให้ใจรัวๆเลยว่ะ เขายังไม่หยุดกับการให้หัวใจของเขาเราก็กินชาแบบชิวๆ ท้ายสามหนึ่งสองสาม นี่ มาสี่คนท่าฟรีโอ้โห
ถ้าฟรีเอ้ย เอ้ยเอ้ย
บีเอ้ย
เฮ้ย
อีปซบนี่ไม่ดูโลดีข้าม
เอ้ย
<laughs>
ใช่กูด้วย
ท่าที่สี่หนึ่งสองสาม
เอาไปพี่เออ
นี่ท่าฟรี นี่เป็นไงล่ะท่าฟรีไปนู่นละ คนนั้นหาย เอาหายเลยเหรอ
ออกเลย
หายเลย
หายเลย
คามุยอีกแล้วครับโอ้ท่าฟรีอะไรกันครับเนี่ยท่าฟรี
วัยรุ่นอันนี้ วัยรุ่นคาโมอี
กำลังจะกดท่าใหม่ให้ดูซะหน่อยปะทุกคนท่าต่อไปครับหนึ่งสองสาม เขาเป็นวัยรุ่นคาโมอิไหมเนี่ยเมื่อกี้นี้
ไอ้นี่มันเหอะอะไรเนี่ย คาโมอี
เดี๋ยวนะเขาจักเมฆทำอะไรเนี่ยคนเนี้ยข้างหน้าเราเนี่ย มาอีกรอบหนึ่งนะท่าใหม่หนึ่งสองสาม
เอ้า
อ้าวหลุดเป็นไงถึงกับเด้ง หายไปเลย
<laughs> แจ็คแม็กบ่อย
หายไปเลยคนนั้น วัยรุ่นท่าฟรีแล้วก็คงจะเป็นวัยรุ่นท่าฟรีแบบที่เขาบอกจริงๆเฮ้ยแอบเห็นตาเนี่ยทำไมปิดตาแล้วทำไมแอบเห็นตานิดนึงอ่ะ
<laughs> จริง
เฮ้ย
แอบมองตาอยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้ว่า
ท่าต่อไปครับหนึ่งสองสาม เย็ด
นี่
ซีโฟนำทัพว่ะ
โอ้ย ปวดแขนปวดแขน <laughs> ปวดแขนนิดนึงปวดแขนนิดนึง ท่าต่อไปครับหนึ่งสองสาม นี่เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อยลืมเซลฟี่ไปไหนแล้วกันท่าฟรี
นี่ แก๊งนางฟ้าใส่ไฮไลท์
แรงก็ได้มาแบบฟรีๆ
วัยรุ่นสี่
ไปห้องนี้คนเริ่มออกไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่าไปครับทุกคน ไทยหนึ่งครับ
วับ
หนึ่งสองสาม ดอบอนอุ้ยพร้อมไหมเนี่ยรอบนี้
เย็ดโคตรพร้อมอ่ะ
มาแบบเป็นทีมครับเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเดินมาหาเองนะครับแล้วก็
มาแบบ มาแบบทีมงานคุณภาพ
มาแบบ มาหาเรื่องเราอ่ะ เอา ตึง
ตึง
ไทยสองครับหนึ่งสองสาม
ท่าฟรีป่ะนี่
นี่จิบชาชิวๆ
ผมมาแอคท่ากันเฉยๆก็เดินหาเรื่องครับนอนๆนี่
<laughs>
โอ้โห
คนทางขวามือก็มี
ตึงมากเฮ้ย
ท่า เฮ้ยปัก
ปักเฮ้ย
เฮ้ยเขาจะประชดทำไมเนี่ย
เฮ้ยแล้วใครมายืนมานอนบนหัวเราเนี่ยท้ายสามครับหนึ่งสองสาม ด
นี่
เทียดไปหนึ่งทีเบาๆ บอเดี๋ยวแล้วกันไปท้ายสี่หนึ่งสองสามแล้วใครไปยืน
น้องเอ้ยลงก่อนน้องเอ้ยสู
เป็นสาวน้อย
แย่งซีนแย่งซีน
สภาพแต่ละองค์อู้
เฮ้ยเซลฟี่ให้เขาดูก่อนนี่
นี่แหลงเกงตึงมากเฮ้ยประชดด้วยอันนี้ประชดนะอันนี้ประชดนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าท่าที่ห้าครับหนึ่งสองสาม เฮ้ยพร้อมมาดิ
นี
เอ้ยเซ่เซเซเซ ว้า ออกเบรกมาลัง
โคตรเอา
ถ่ายรูปไปบวชแฟนแป๊บ
นี่ใครกัน
เฮ้ยแรงแกน
เฮ้ยเขามีเลกเกนด้วยเป็นไงอยู่แก๊งเรา
เย็ด
อยู่แก๊งเราเนี่ยก็ดีมายืนข้างเราเลยมาท่าต่อไปครับหนึ่งสองสาม
แรงแกเรน
เฮ้ย
นี่โคตรพร้อม
โคตรพร้อมมาดิ ก็มาดิครับผมกดพร้อมกัน ออกไหนโอเค
<laughs> ออกหน่อย
ไม่ใช่เจ้าของธง
โอ้ย <laughs> จบ
เจ้าของธงมาแล้วครับเจ้าของธงมาแล้ว
แม่ โดนไล่ซะเอง
คนนี้แหละเจ้าของธงที่แท้จริง เอาธงง่าย
อ่ะตรงไหนปัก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 
ไปเดี๋ยวปักให้เขาก่อน
พี่ เวลาเขาจะถ่ายเราก็ไปปักตรงนู้นเวลาเขาถ่ายอยู่เราก็ปักอ่ะแล้วให้เขาวิ่งไปแล้วเราวิ่งมาปักตรงนี้
เฮ้
ใจหาย
ใจหาย
ใจหายเฮ้ย
ยืมธงหน่อย
น้องเอ้ย
นี่เจ้าของธงของจริง
ลูกบวชเอ้ย
ไอ้เขาจะให้ปักตรงนี้
ลูกน้องบวชเลย
ปักให้เขาก่อน หนึ่งสองสาม
เฮ้ยมาถึงก็เปิดเลยเหรอ
เปิดเลย เราสายเปิดตัวเปิดแห่งพระนคร
เฮ้ยนักแข่งวะเนี่ยนักแข่งวะเนี่ย
นี่ เตะบอลโชว์ไปหนึ่งทีท้ายสองครับหนึ่งสองสาม
จนตี้ไหม
ใครมันลนมาเลย
เออ แซลมอนลนไฟ
แซลมอนลนไฟ <laughs> แซลมอนลนไฟ
อยู่ไหนแล้วแซลมอนอ่ะ
เออให้เขา
โอ้ใครยิงอะไร
โอ้
ไปมาเลย
ปุ้งปังปุ้งปังปุ้ง้ปังอ่ะ
โอ
ท้ายสามครับหนึ่งสองสาม
โอเคก็ อายุ
นี่อย่างพร้อมอ่ะ
เฮ้ย รออายุไว้เนี่ยเฮ้ยมีคนสู้อ่ะ
แล้วเขามายืนบนหัวผมเนี่ย
ทายสี่หนึ่งสองสาม
โตไปไหนละกัน
เฮ้ยเราแต่งตัวเหมือนอายุเนี่ย
ตรงไหน
เหมือนพี่อายุโอเค
เราจะลอยแล้วนี่ผู้หญิงคนนี้ก็ยืนบนหัวเรา
ทายสี่หนึ่งสอง สาม เราไม่ลอยเราไม่ลอย ไม่ใช่บั๊ก เขาบอกว่าอะไรนะผู้หญิงคนนั้น
ตึงจัง
เขาเข้าแก๊งกับเราอ่ะพี่โฟ ผู้หญิงสายเติมคนนี้
คนไหน
ไม่เราไม่รับผู้หญิงสายเติมเรารับแต่ผู้หญิงท่าฟรี
ดู
เฮ้ยพอเราเป็นวัยรุ่นท่าฟรี ไปครับท่าต่อไปหนึ่งสองสาม นี
แน่่ตึงจังเยสตึงจัง
ไปเอ้ยท่าต่อไปท่าต่อไปกดก่อนเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
น้องไข่ปิ้ง
นี่
โอ้พ่อหนุ่มคนนี้เอากดประยุทธ์เลย
เยลูเอ้ยหรือว่าเขาจะมีปักธง
เฮ้ย
ในตำนานผู้ชายคนนี้ นี่ไง
เฮ้
เฮ้ย
ออกแล้ว
ยว่าแล้ว
ยัดหน้าว่ะ
พี่โฟทำเสียงพอดีเลย
หรือว่าเขาจะเป็นชายในตำนานเขาคือ
ที่เขาปักไม่หยุดเลยเขาเช่ามันเท่าไหร่เขาปักไม่หยุดเลยอ่ะ
ผ่า <laughs> เขาไม่น่าเช่านะน่าจะเป็นรหัสเขาเอง คนนี้ โอ้ยเขาท้อเลยว่ะ
ผู้ชายในตำนาน ผู้ชายในตำนาน
ถึงกับท้อ
เทมากครับเทมากเทมาก
เท่มากครับ เฮ้ย
ปากก๊อฟ FF เอ้ยผมอ่านอังกฤษออก
เท่มากค่ะ เท่มาก
เกลือเกลือ
<laughs> ทรงเป็นผู้หญิงแต่จริงๆเป็นผู้ชาย
เดี๋ยวปักธง
นี่เท่มากค่ะ เอาเข้าไปแล้วเหรอคนที่ปักธง เอานี่ไงอยู่นี่ไง
ยืนอยู่น่ะ
เยลูมีปักธงแน่ โคตรเอาเอ้ยกด
โอ้
มา รวมแก๊งสายฟรีเอ้ยท่าฟรีรวมแก๊งท่าฟรีครับ
ค่าฟรี
ท่าหนึ่งหนึ่งสองสาม ไปครับแก๊งท่าฟรีของเรา
ครับ นี่ดอกบอลชิว
ต่อบอลโชว์ แก๊งเราเป็นแก๊งท่าฟรี
คนเยอะอยู่นะ
โดยพี่หญิงบอกว่าแก๊งท่าฟรีครับท่าที่สองครับหนึ่งสองสาม
ๆนี่อันนี้ก็ฟรี
เยสสายไฮไลท์
เยสายไหล
เฮ้ยเขาดูออก
สาย ท่าฟรี
ดูออก
เฮ้ยคนนี้เขาตาถึง
ตาถึงแล้วเนี่ยเขาเนี่ยหรือว่า
เออตาถึงก็หนีครับโอ้ย
เฮ้ยเขามีคอน เฮ้ยเบรกแล้วก็ไปท่าที่สามครับหนึ่งสองสาม
เอ้ยเอา
นี่ ต้องเชือดคอ
เปิดประเด็นไปก่อนเลย
เฮ้ยเขามีเชือดคอเหมือนกันว่ะท่าที่สี่หนึ่งสองสาม
เปิดประเด็น
I'm a lone wolf. I'm a lone wolf. I'm a.
นี่ โดยเฉพาะครับ เอ้ยเขามีท่าผู้ยากผู้หญิงคนนี้
แน่นอน
เดี๋ยวเราท่าที่5ครับ1 2 3
เย้โคตร
เฮ้ย
เย้
เอาอ่ะ
เด็ด โคตรเอาโคตร อู้
นี่
เฮ้ย
เออ
คนนั้นเขาก็มี
เฮ้ย
เฮ้ยหัวกวางเฮ้ยหัวกวาง
คนไหนอ่ะเฮ้ย
ขวามือ
<laughs>
<laughs> เอเดมาเปา
หัวกวางก็มา ท่าต่อไปครับ1 2 3นี่ไงแรงแกน่
นี
โอ้
เจ็ดไม่ได้ตึง
โอ้
เอ้ยไม่ได้ตึงแล้วก็วิ่งหายไปเลย เจโดเอ้ยเซลฟี่ก่อนเซลฟี่ก่อน
เจ๊ฝั่งนู้นเขาตึงว่ะฝั่งนู้นเขาตึงว่ะ
นี่เซลฟี่ไปกัน ท่าต่อไปครับ 1 2 3ให้ใจสาวน้อยหน่อยข้างหน้าเราเนี่ย
ไปซื้อกันนั้นมาละ เขาไปซื้อกันนั้นมาแล้วนะ
เฮ้ย ให้พร้อมกัน
เฮ้ย
เอาอ่ะ เอา
เฮ้ยดูไว้
เอ้ยมาอีกมาอีกมาอีกหัวกวางมาอีก
มาแล้วมัน
มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้คนนี้มาปาดคอใส่ดิ
มาหนึ่ง พี่นับเลย
1 2 3
นี่
ปาดคอใส่ ไอ้หัวกวางหัวกวาง
กระทะฟาดไหม
เฮ้ย
ซีโฟเปล่า
เฮ้ยเขาหนีเขาหนีเขาคิดไม่ซื่อคนนี้
แปลบาเลตมาแปลบาเลตมา เดี๋ยวเจอมือสไนเปอร์อีสาน
สวัสดี ดีครับ วัยรุ่น
อุ้ย
เฮ้ยคุยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้ดูดโพดวะนะ
สวัสดีครับวัยรุ่น <laughs> มาไอ้กระทะใส่คอหน่อยมะ1 2 3
เจอได้เฮ้ย
เจอได้
เจอได้โอ้สภาพเมืองคนเดียว
โอ้กาเด
เดี๋ยวเจอกระทะเรา
นี
ที่ไหนที่ไหนถามเขาดิที่ไหน
่ เจอได้ที่ไหนครับเนี่ยหัวกวาง
เจอได้ที่ไหนครับเนี่ย
ในป่าเหรอเจอได้ในป่าเหรอ
ในป่าเหรอเดี๋ยวผมพิมพ์
สวนสัตว์อย่างนี้เหรอ
ในป่าเปล่า <laughs> อะไรนะ
เออ
คิดว่าเท่เหรอ
อะไร คิดว่าเท่เหรอ
เฮ้ยยิงทิ้งเออแล้วแหละต้องยิงทิ้ง แกล้งเขาหน่อยแกล้งเขาหน่อย เฮ้ย
ลูกกะลีโอ
เอออันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะ
เออ
อันนี้แรงอันนี้แรงนะอันนี้แรงนะ
เฮ้ยโอ้
อันนี้แรงอันนี้แรงไม่เล่นได้แล้วคนนี้เขาพูดแรงเกินไป
เออ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะครับสำหรับวันนี้พวกผมทั้ง4คนก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องซีโฟร์ เมืองไทยกันด้วยนะครับหัวกวางยังไม่หยุดอีกนะบ๊ายบายไปแล้วทุกคน ไปแล้วครับโดนลงมาได้ยัง
ไอ้เหี้ยปาก ปากมันโคตรแซ่บอ่ะ
เดี๋ยวคีย์บอร์ดชนคีย์บอร์ดชนเลย
อะไรนะ ขี่ยังไงโอ้ย
หนึ่งได้หนึ่งหนึ่งได้ไก่
โอ้โหยังไม่หยุดนะยังไม่หยุดนะไอ้หนุ่มนี่
โอเคครับไว้เจอกันนะครับทุกคน
ทรงหมีวันปีนี่